เมื่อไหร่ควรจะไปต่อ และเมื่อไหร่ควรจะพอแค่นี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์เคล็ดลับพิชิตใจครับ เราคุยกันมาหลายเรื่องแล้ว ทั้งการเริ่มต้น การรักษาความสัมพันธ์ แต่บางครั้งความรักก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้เสมอไป วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับ นั่นคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะไปต่อ และเมื่อไหร่ควรจะพอแค่นี้ เพราะบางครั้งการตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ก็คือการเริ่มต้นชีวิตที่ดีกว่าเดิมครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณได้ลองพยายามดูแลความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่แล้ว แต่กลับรู้สึกว่ามันยิ่งเหนื่อย ยิ่งเจ็บปวด หรือไม่เห็นอนาคตเลย การอยู่ต่อในความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขขึ้นเลยครับ เป็นเรื่องยากครับที่จะยอมรับว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่เป็นอย่างที่คิด แต่การรู้เท่าทันสัญญาณเตือน และกล้าที่จะตัดสินใจเพื่อตัวเอง คือความรักที่แท้จริงที่คุณควรมีให้ตัวเองครับ เอาละครับ มาดูกันว่า สาม สัญญาณเตือนสำคัญที่บอกว่าถึงเวลาต้องไปต่อ หรือพอแค่นี้มีอะไรบ้าง สัญญาณที่ หนึ่ง คือความสุขลดลง ความทุกข์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จำได้ไหมครับว่าตอนเริ่มต้น ความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณมีความสุขมากแค่ไหน แต่ถ้าตอนนี้ความรู้สึกเหล่านั้นมันค่อยๆหายไป ถูกแทนที่ด้วยความกังวล ความเครียด ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสัญญาณอันตรายแล้วครับ ความรักที่ดีควรเป็นที่พึ่งพา เป็นพลังบวกให้กันและกัน ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณต้องร้องไห้บ่อยขึ้น รู้สึกไร้ค่า หรือต้องแบกรับความทุกข์อยู่คนเดียว หากความสัมพันธ์เริ่มทำร้ายจิตใจคุณมากกว่าให้ความสุข นั่นคือสัญญาณที่คุณต้องหยุดพิจารณาแล้วครับ สัญญาณที่สอง คือการสื่อสารล้มเหลว และไม่พยายามปรับตัวเข้าหากัน เราเคยคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับว่าการสื่อสารสำคัญแค่ไหน ถ้าตอนนี้คุณสองคนไม่สามารถคุยกันอย่างเปิดอกได้อีกแล้ว คุยกันแล้วมีแต่ทะเลาะ หรืออีกฝ่ายไม่รับฟัง ไม่พยายามทำความเข้าใจ และไม่มีใครคิดจะปรับตัวเข้าหากันเลย การพูดคุยที่เหมือนกำแพงกั้นอยู่ หรือการพยายามแก้ไขปัญหาอยู่ฝ่ายเดียว จะทำให้ความสัมพันธ์มันตันครับ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยคนสองคนช่วยกันประคับประคอง ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมที่จะสื่อสาร หรือไม่พยายามแม้แต่น้อย นี่คือสัญญาณที่บอกว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าครับ สัญญาณที่สาม คือคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือไม่ใช่ตัวของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ดีควรจะช่วยส่งเสริมให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ถูกลดทอนคุณค่า หรือต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นคนที่ไม่ใช่คุณเลย เพื่อให้อีกฝ่ายพอใจ หรือเพื่อรักษาสายสัมพันธ์นี้ไว้ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วครับ ว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษแล้ว จงรักและให้เกียรติคุณค่าในตัวเองเป็นอันดับแรกครับ ใครที่รักคุณจริง จะต้องรักในสิ่งที่คุณเป็น และสนับสนุนให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดครับ จำไว้นะครับ การตัดสินใจพอไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่า คุณกล้าหาญพอที่จะเลือกความสุขและคุณค่าของตัวเองครับ จงฟังเสียงหัวใจตัวเอง และรู้ว่าคุณสมควรได้รับความรักที่ดีที่สุดเสมอ คุณเคยเจอสัญญาณเตือนเหล่านี้ในความสัมพันธ์บ้างไหมครับ แล้วคุณตัดสินใจยังไง มาแชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเรานะครับ สำหรับวันนี้เคล็ดลับพิชิตใจต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ